โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีชมทุกคนทุกท่านสู่ช่อง Seven call V หนึ่ง กันด้วยเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ ก็ดูรูปหน้าปกก็น่าจะรู้นะครับสำหรับ Biron ของเรานะครับ เป็นสาย fighter นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน skill ก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ skill ของ Biron นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ skill หนึ่งนะครับ เป็นการฟาดไปแบบนี้นะ skill สองการพุ่งแล้วก็ไปทุบนะครับ เดี๋ยวเราอัพของให้หมดก่อนนะครับ ฟาดปุ๊บ เข้าไปทุบเหมือน ทุบเหมือน เออโร่นะครับ พุ่งปั๊บ เข้าไปทุบ นี่นะครับ พุ่งฟึบ เข้าไปทุบ ต่อไป ulti มันนะครับ ulti มันปั๊บ ระเบิด ทุบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ของ BironROV นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะครับ โอเค ตาแรกของเราจะไม่ได้เล่น BironROV นะครับ เห็นแล้วเจ็บจี๊ด ดูดู โหแย่ง BironROV ตัดหน้า นี่ครับเป็นเหตุผลที่ผมไม่ค่อยเล่น โหมด ห้า วี ห้า เท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าช่องเรา ผมทำคลิปไม่ค่อยยาวนะครับ ไบรอนนะครับ จะตายแล้วเนี่ย มาถึงไบรอนสตูนครับ คือจริงๆผมไม่น่ามารีวิวตอนอัปเดตนะครับ อัปเดตไปเมื่อวานนะครับ โอเคครับ โอ้โห ไอเคส ไปหนึ่งดอก กันกันกัน ตั้ง skill ไว้นะครับ ฮิว ยิงให้เพื่อนนะครับ ฮีล่ามาฮีล่ามา โอ้ ตายเลย โอเค เดินมาแล้ว เหมือนว่าทีมเราจะไม่ไหวนะครับ เฮ้ย โอ้โห นี่ไง ไบรอน จะเป็นเหมือนนี่หรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เคส ตันได้อยู่ ฟอเรนมาเติมแล้วนะครับ นี่ขนาดไม่ใช่แรงนะเนี่ย นี่ครับ สตันไป คิกซี่เข้าครับ คิกซี่ โอเค เราบอกเพื่อนถอยก่อนนะครับ เหมือนจะไม่ไหวนะ โอเค เพื่อนเราจะไม่ไหวนะครับ คลิปนี้ดู โอเค เราเรากันให้สลิมนะครับ อาจจะได้ยินเสียงไม่ชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงพัดลมนะครับ อุ้ยอุ้ยไม่นะสลิม ตายแล้ว โอเค ป้อมแรกนะครับ แตกไปเรียบร้อยนะครับ เราตัดไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค นะครับ เหลือแค่ไบรอนกับอลิสแล้วนะครับ หืม อ๋อ โดน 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 ภารกิจป้องกันไบรอน เราต้องเคลียร์ก๊อตก่อน เฮ้ย แล้วก็แพ้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมที่สองนะครับ มา ตานี้สักทีนะครับ เราได้หยิบได้เล่นไบรอนแล้ว ออกอะไรดี Execute ไหม โอเคนะครับ มีหลายคนบอกว่า เสียงเกมช่องเราไม่ค่อยดังนะครับ มา โอเค เราเจอกับสกัด เรียบร้อยนะครับ โดนลิง โอเค ฟาด ฟาด โอ้โห ไม่ตายนะครับ เรียบร้อย โดนลิงเราเก็บ ขนาดโดนเนิร์ฟยังโดนเก็บได้อยู่เลย ร้อย double kill นะครับ ยังไงนี่ อุยเลส ระเบิดพลัง โอ้โห ลุมอีกแล้ว เพื่อนเราไม่มาช่วยเลย เดี๋ยวนะ โอ้โห ไม่ตาย ลิงได้คิวอย่างเดียวเลยอะนะครับ เรียบร้อยครับ โดนปัดขี้ เบิดพลังใส่ ยังไง ไม่ยอม โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เป็นตัวที่ไม่ได้เก่งอะไรมากครับ ไบรอน เราต้องเอาไปชนเลนนะครับ กับออฟเลนดูนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบเนี้ย ผมบอกเลย เป็นตัวที่โคตรบางนะครับ ถึงขนาดสู้กับวีเลสยังไม่ได้เนี่ย แล้วลิงเรามันยังไงของมัน กดผนิตไม่ทันเหรอ โอเค เดี๋ยวเราออกดาบลดคูลดาวน์ก่อนนะครับ ไงเข้าไปฟาด โอเค ได้ลูกฟ้าแล้วนะครับ ครับ ลิงโดนลดอัตราคิก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ป้อมเรา ถอยเพื่อน เชฟไทลิตสังหารอีกแล้ว ดูป่าเราครับ โอ้โห ผมบอกเลย ลิงเนี่ย โอ้โห ไม่เข้า ไม่เข้าก็เฮียละ ไอสัตว์ เข้าไปกูก็ตาย พวกมึงก็ไม่เปิด พวกมึงก็ไม่ตามกูเข้าเนี่ย แล้วดูมันตีมังกรไปสามตัวแล้ว ดูครับ อื้อหือ แล้วลิงเรา เพิ่งตีได้ตัวเดียว ตัวที่สี่ครับ ไบรอนใน เอช โอ เค ยังโกงกูเลยนะครับ ผมบอกเลย นะครับไว้แบบคราวหน้าผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ไบรอน เอช โอ เค แต่แบบไบรอนไทยแบบ เล่นเออโร่ยังดีกว่านะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ การรีวิวตัวละครตัวใหม่อย่างไบรอนนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าไบรอนนะครับ ถ้ามันอยู่ในมือของคนเล่นเป็นเนี่ย มันจะเก่งนะครับ แต่ถ้าแบบ อยู่ในมือของคนที่เล่นไม่เป็นนะครับ มันจะ กากหน่อยนะครับ <coughs> แต่ผมว่านะครับ เดี๋ยวมันอาจจะโดนบัฟนะครับ สักหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน นั่นแหละ แต่ถ้าคนเล่นเยอะก็มันไปล้วงตัวอะไรเยอะก็อาจจะโดน nerf นะครับ แต่ถ้ามันกากแบบสู้ วี เลส อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อาจจะโดน buff ได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ